ปกติเนี่ยด้านขวามือของผมก็จะเป็นลานเล่น surfboard skateboard นะฮะ ตอนนี้คือ อย่าว่าแต่บอร์ดเลยฮะ คนก็ยังไม่เห็นเลยนะฮะ我已经在这个泰国最繁华、最热闹的商场已经走了很长时间了，连一个人都没有。我说的就是客户啊，只有工作人员。但是虽然有，但是很少，ไม่มีลูกค้าเลยสักคนเดียวนะครับ ลองดูนะฮะ เนี่ย真的没人呀。以前这个地方啊，真的是人山人海啊！我跟大家说，大哥，跟大家说一声啊，跟他们打个招呼好不好？为啥不说话呢，哥？打个招呼呗。啊，大家都很想你啊，希望大哥保佑我们的泰国啊，祝你身体健康，大哥，我先走了啊。เออผมเห็นแล้วผมก็เท้าคิงอะนะ
各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看ครูป๊อปเล่าเรื่องจีนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่า ในช่วงวันแรงงานที่ผ่านมานะครับ หรือที่คนจีนจะเรียกกันว่าอู่อีหวงจินโจว นะฮะวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประเทศจีนมีการพัฒนาในเรื่องของการฟื้นฟูหลังจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ไปขนาดไหนแล้วนะครับ在刚刚过去的五一假期，全球疫情仍然严峻。ช่วงวันแรงงานที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า กำลังรุนแรงขึ้นทั่วโลกเลยนะครับและประเทศไทยของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ ได้รับผลกระทบในวงกว้าง พวกเราคนไทยทุกคนนะครับจำเป็นที่จะต้องให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการอยู่บ้านเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคระบาดในสถานที่ที่เป็นศูนย์กลางของผู้คนทุกเพศทุกวัยณใจกลางที่สุดของกรุงเทพมหานคร ยังเงียบเหงาขนาดนี้ ยิ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่จำเป็นจะต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลักไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าจะลำบากขนาดไหนแม้กระทั่งสถานีรถไฟกรุงเทพที่ไม่เคยหลับไหล เป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งของประเทศไทยนะครับวันนี้ก็
บรรยากาศตอนนี้เนี่ยนะครับจะเรียกว่า เงียบเหงาก็ดูจะ น้อยไป ผมว่า เรียกว่าร้างเลยดีกว่านะฮะ ร้านค้าโดยรอบตอนนี้เนี่ยนะฮะ ลำบากมากนะครับ เรียกได้ว่า แทบจะเป็นสถานีทิ้งร้างแล้วจริงๆนะครับ
但是有一个国家创造了历史上最热闹的五一假期。แต่ยังมีอีกหนึ่งประเทศนะครับที่สามารถที่จะสร้างหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของวันแรงงานได้ คือคึกคักที่สุดในประวัติศาสตร์นี่เองนะครับ可以说是全国人民度过了一个人从众的假期模式。ผมพูดถึงตัวอักษรจีนสามตัวด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ人一个字儿念人，两个字儿念从，三个字儿念众นะฮะ เกิดจากอักษรภาพนะครับที่แปลว่าคนเนี่ยแหละฮะนังเนี่ยนะครับพอสองตัวกลายเป็นฉงสามตัวกลายเป็นจุ้งซึ่งหมายถึงผู้คนจำนวนมากนี่เองนะฮะชาวจีนใช้อักษรสามตัวนี้มาประกอบกันเป็นโมเดลสำหรับเรียกการท่องเที่ยวที่แบบเหรินซันเหรินไห่หรือว่า ผู้คนจำนวนมากออกมาเที่ยวตามๆกันนี่เองนะครับเรียกว่าเหรินฉงจงวันแรงงานที่คนจีนจะเรียกว่าอู่อี้เนี่ยนะครับหรือว่าวันที่หนึ่งเดือนห้าปีนี้เนี่ยนะครับจะพิเศษกว่าปีอื่นเพราะว่าเหลียนชิอูเทียน的加长版五一加长คือเพิ่มความยาวปกติจะหยุดแค่สามวันแต่คราวนี้เนี่ยนะครับก็เพิ่มหน้าเพิ่มหลังเขาเรียกว่าเป็น加长版นะครับคือปู่ถังชื่อชูโหยวนี่เองคำว่าปู่ถังเนี่ยจะแปลว่าชดเชยให้ก็ได้คล้ายๆกับการชดเชยวันหยุดบ้านเรานะครับแต่ว่าของจีนเนี่ยคือการชดเชยหลังจากที่อัดอั้นมานานเกือบเกือบสองปีปู่ถังชื่อชูโหยวเร่อฉิงเกาจ้างเนื่องมาจากว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับทางรัฐบาลเนี่ยยังไม่สนับสนุนให้มีการเดินทางนะครับในปีนี้เนี่ยนะครับห้าวันพิเศษของเขา จึงพิเศษมาก五天假期全国共发送旅客两点六七亿人次เขาจะนับเป็น จำนวนครั้งคนนะฮะครั้งคนนี่ก็คือหนึ่งคนเนี่ยเดินทางกี่ครั้งไปกลับอย่างนี้นับเป็นสองครั้งซึ่งภายในห้าวันนี้ทั่วประเทศเนี่ยนะครับขนส่งผู้โดยสารไปทั้งหมดสองร้อยหกสิบเจ็ดล้านครั้งเฉลี่ยนะครับวันละ ห้าสิบสามจุดห้า ล้านครั้งเลยทีเดียววันหนึ่งนะฮะ这个数字比二零一九年同期增长了百分之零点三หมายความว่าตัวเลขนี้นะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าผมจะไม่เทียบกับปี สองพันยี่สิบ นะครับเพราะว่าเป็นปีที่โรคระบาดเนี่ยรุนแรงแต่ผมจะไปเทียบกับปี สองพันสิบเก้า ปรากฏว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยนะครับโตกว่าปี สองพันสิบเก้า ถึง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ในช่วงวันหยุดอูอีเหลาตงเจียที่ผ่านมานะครับหรือว่าวันหยุดวันแรงงานของจีนเนี่ยมีนักท่องเที่ยวชาวจีนออกมาท่องเที่ยวแบบโดเมสติกภายในประเทศคิดประมาณจำนวนได้สองร้อยสามสิบกว่าล้านคนนะครับฟังดูเหมือนเยอะมากนะฮะแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณประชากรจีนเลยนะครับรายได้จากการท่องเที่ยวภายในประเทศครั้งนี้เนี่ยนะครับคิดเป็นจำนวนเงินได้ประมาณ หนึ่งแสน กว่าล้านหยวนถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ ห้าแสน กว่าล้านบาทเลยทีเดียวเฉพาะแค่สี่วันแรกของวันหยุดนะครับมีการชำระเงินออนไลน์ไปแล้วทั้งหมดนะฮะ ห หกพันแปดร้อย กว่าล้านครั้งนะครับ总金额四万亿元มียอดการชำระทั้งหมดนะฮะสี่ล้านล้านหยวนหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณสิบเก้าล้านล้านบาทอันนี้คือกระแสเงินสดที่หมุนเวียนอยู่ในโลกออนไลน์นะครับดูจากสภาพการท่องเที่ยวของจีนทั้งโลกออฟไลน์ และออนไลน์เราก็จะเห็นได้นะครับว่าการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดของจีนเนี่ยกลับมาแทบจะเป็นปกติแล้วอาจจะดีกว่าปกติแล้วด้วยซ้ำไปนะครับ今年五一是自疫情以来旅游市场最为火爆的公众假期，熟悉的人从众的旅游模式回来了。旅游成为人民生活的刚需คำว่า刚需เนี่ยนะฮะก็คือ กังคืออะไรที่มันเป็น core เป็นหลักเป็น main คำว่า需มาจากคำว่า需求หรือว่า需要ก็คือความต้องการหลักๆของชาวจีนตอนนี้เนี่ยนะฮะ ก็คือการท่องเที่ยวคือก่อนหน้าที่จะเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ยนะครับ คนจีนก็ชอบท่องเที่ยวกันอยู่แล้วนะครับ二零一九年中国旅游人次已经超过六十亿นะฮะสถิติการท่องเที่ยวของชาวจีนในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับต่อปีนะฮะมากกว่า หกพัน ล้านครั้งคนในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้าหากว่าจำนวนประชากรทั้งประเทศ หนึ่งพัน กว่าล้านคนของจีนเนี่ยนะครับ มาหารเฉลี่ยก็จะตกคนละ สี่จุดสาม ครั้ง人年均出游已经超过四点三人次นะฮะเพราะว่าเทศกาลวันหยุดของจีนเนี่ยไม่ได้มีมากเหมือนกับของไทยเรานะครับปีหนึ่งก็จะมีชุนเจี๋ยตรุษจีน ชิงหมิงเจี๋ยก็ไม่ค่อยจะหยุดเท่าไหร่นะครับมีอูอีเหลาต้งเจี๋ยหรือว่าวันแรงงานที่ผ่านมานี่จะหยุดเยอะอีกทีหนึ่งก็จะเป็นกัวชิงเจี๋ยนะครับหรือว่าวันชาติ十一วันที่หนึ่งตุลาคมซึ่งเราจะมารอดูกันนะครับว่าจะมีการท่องเที่ยวเติบโตมากมายขนาดไหนให้ภาพเล่าเรื่องดีกว่านะครับนี่คือภาพถ่ายเพิ่งจะผ่านมาไม่กี่วันนะฮะในช่วงวันแรงงานที่ผ่านมานะครับ北京的南锣鼓巷อันนี้เป็นภาพของเมืองอู่ฮั่นด้วยนะครับ这是汉口车站สถานีรถไฟฮั่น口这是武汉的黄鹤楼นะครับถ้าไปอู่ฮั่นนี่ต้องไปที่นี่เลยหอกระเรียนทองหวงเข่อโหล这是广州的南站นะครับสถานีรถไฟหนาน站ที่เมืองกวางโจว杭州西湖断桥สะพานที่ทะเลสาบซีหูเมือง杭州夜间爬泰山ปีนภูเขาไทซานปีนขึ้นไปทำไมครับไปขั้น日出ไปดูไอ้เนี่ยฮะพระอาทิตย์ขึ้นฉงชิ่ง ภาพบรรยากาศในยามค่ำคืนนี่ผมไม่ได้เอาภาพเก่ามาเล่าเรื่องนะครับจากแหล่งข่าวในประเทศจีนในช่วงวันหยุดวันแรงงานที่ผ่านมานั้น นักท่องเที่ยวจีนนั้นออกไปเที่ยวกันอย่างไรนะครับสิบอันดับเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมของจีนนะครับจะอันดับมาให้แล้วนะครับเป่ยจิง อันดับหนึ่ง上海อันดับสอง广州杭州成都西安南京重庆武汉长沙这些城市呢作为五一黄金周十大热门旅游城市เห็นการท่องเที่ยวภายในเมืองจีนเนี่ยนะครับฟื้นฟูกลับมารวดเร็วขนาดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นภายในชั่วข้ามคืนนะครับแต่เกิดจากการวางแผนอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับลองดูตัวอย่างปีที่แล้วนะครับ去年三月十四วันที่สิบสี่เดือนมีนาคมนะครับ各地相继恢复省内旅游业务เขาจะให้เดินทางท่องเที่ยวภายในมณฑลเท่านั้นห้ามเดินทางท่องเที่ยวนอกมณฑล
建议旅客朋友们也要呃了解一下目的地政府对疫情防控的要求，呃，让我们提前做好准备，做好个人的防护。
เปิดเป็นจุดๆทีละจุดนะครับหลังจากนั้นนะครับ七月十四วันที่สิบสี่เดือนเจ็ด恢复跨省旅游业务ถึงจะอนุญาตให้เดินทางข้ามมณฑลได้นะครับค่อยเป็นค่อยไปอย่างเป็นระบบนะครับ市场逐渐的恢复常态游客出游从谨慎的状态转向积极的状态มาจากท่าทางการท่องเที่ยวที่แบบ谨慎ระมัดระวังมีสติป้องกันอยู่ตลอดเวลาเปลี่ยนเป็นจีจีก็คือท่องเที่ยวแบบโอ้โหเรียกได้ว่าอดอยากการท่องเที่ยวมานานก็ภาพก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับภายใต้มาตรการการล็อกดาวน์อย่างเข้มงวดของจีนนะครับคือคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าอย่างเด็ดขาดนะฮะจึงทำให้จีนเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับโรคระบาดโควิดได้อยู่หมัดให้ท่องเที่ยวแค่ภายในประเทศเท่านั้นและนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศจีนก็ยังไม่รับเด็ดขาดนะครับ
假日期间，我们每隔四小时在候车室、卫生间、售票处等重点区域进行重点消毒，严格扫码进站、进站测温制度，保证旅客出行安全。
นี่คือมาตรการอันเฉียบขาดของรัฐบาลจีนนะครับที่ทำให้จีนเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจในระหว่างที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะแค่ไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จี ดี พี จีนเนี่ยเติบโตกระฉูดไปมากกว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวนอกประเทศหันมาเที่ยวกันเองภายในประเทศเศรษฐกิจจีนก็เติบโตได้ครับการที่พวกเราคนไทยเนี่ยนะฮะได้เห็นตัวอย่างการจัดการกับโรคระบาดของจีนการฟื้นฟูเศรษฐกิจของจีนผมเชื่อว่าพวกเราทำได้ครับถ้าหากว่าผู้นำของเราเด็ดขาดเฉียบขาดผู้ตามให้ความร่วมมือและคนไทยทุกคนเสียสละอีกไม่นานครับพวกเราคนไทยจะสามารถออกไปเที่ยวข้างนอกได้และเศรษฐกิจของพวกเราจะกลับมาฟื้นฟูดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับนักท่องเที่ยวชาวจีนก็รอเราอยู่ทุกคนอยากกลับมาเที่ยวประเทศไทยช่วยกันนะครับพวกเราจะต้องผ่านสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ไปได้อย่างแน่นอนขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ